ดวงของราศีเมถุน ประจำปี 2567 ราศีเมถุน คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายน ถึง 15 กรกฎาคม ดวงของราศีเมถุน ประจำเดือนมกราคม ด้านการงาน ยิ่งได้ตำแหน่งจะยิ่งเครียด เพราะถูกกดดันจากคนรอบข้าง จะเป็นที่คาดหวังของคนในองค์กร ระวังจะเกิดการกระทบกระทั่งกับเพื่อนร่วมงานได้ง่าย คนรองานเพื่อนเก่าจะช่วย ด้านการเงิน การติดต่อเรื่องธุรกิจแบ่งผลประโยชน์ใดๆ ควรมีคนกลาง การลงทุนจะมีโอกาส จะได้ลาภฟลุกๆจากออนไลน์ใต้ดิน คนผิวสองสียิ้มเก่งๆ จะนำโชคมาให้ ด้านความรัก คนโสดระวังจะรักคนที่ไม่ควรรัก หรือคนที่เรารักมักจะไม่สมหวัง ส่วนคนมีคู่ต้องลดอีโก้ลงทั้งสองฝ่าย ระวังการสนิทกับเพื่อนต่างเพศที่ไม่ใช่คู่ ลูกหลานจะเริ่มมีเพื่อนคุย ด้านสุขภาพ ระวังเรื่องปวดหลัง ปวดกล้ามเนื้อเรื้อรัง ระบบไหลเวียนโลหิตไม่ค่อยดี ควรเสริมดวงด้วยการทำบุญกับมูลนิธิเด็กด้อยโอกาส เลี้ยงอาหารเด็กกำพร้า บริจาคน้ำดื่ม ขนมให้กับคนที่มาขุดลอกท่อสาธารณะ ให้เปิดหน้าต่างรับแสงแดดยามเช้าบ้าง ดวงของราศีเมถุน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ ด้านการงาน ชีพจรลงเท้า จะเกิดการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่การงาน งานเก่างานใหม่มาแบบรัวๆ ต้องบริหารจัดการเรื่องเวลาให้ดี ระวังการรับออเดอร์ลูกค้าจะผิดพลาด ด้านการเงินยังหมุนใช้จ่ายได้ดี จะใช้เงินกับการท่องเที่ยว entertain การขายของตามตลาดนัด ออกบูธแสดงสินค้า โชคลาภจะมาจากการเดินทางเลขตั๋ว การลงทุนจะมีตัวเลือกใหม่ๆ ด้านความรัก คนโสดจะเกิดรักเผื่อเลือก มีเพื่อนคุยพร้อมๆกัน แต่ยังไม่ตกลงใจกับใครพิเศษ จะได้เพื่อนคุยผ่านแอป ส่วนคนมีคู่ อยู่ใกล้ก็มีเรื่องทะเลาะ แต่ห่างกันก็ห่วงใยคิดถึง ลูกหลานใช้เงินเปลือง ด้านสุขภาพ ระวังกระเพาะปัสสาวะอักเสบ การติดเชื้อต่างๆ ระวังแผลเรื้อรัง ควรเสริมดวงด้วยการทำบุญกับวัดใกล้น้ำ หรือสักการะศาลหลักประจำจังหวัดที่เดินทางไป แม้อนุสาวรีย์เจ้าเมืองต่างๆ ก็ควรหาโอกาสไปสักการะ ควรใช้เคสมือถือแนวแฟชั่น สีเขียวเหลือง รูปทรงทันสมัยประดับกลิตเตอร์ ต้องแวววาวเข้าไว้ ราศีเมถุน ประจำเดือนมีนาคม ด้านการงาน จะมีงานใหม่ๆที่น่าสนใจเข้ามา แต่ถ้ายังไม่ชัวร์ต้องหาข้อมูลเยอะๆเสียก่อน จะได้เพื่อนร่วมงานที่มีเคมีตรงกัน ทำงานเข้ากันได้ดี งานส่วนตัวจะได้ลูกค้าใหม่ๆ ต้องมีลดแลกแจกแถมกันบ้าง ด้านการเงิน ระวังใช้จ่ายเพลินมือ เพราะเห็นอะไรก็น่าซื้อไปหมด รายรับพอๆกับรายจ่าย อย่าลืมเก็บสำรองไว้บ้าง การลงทุนเสี่ยงโชคได้มาแบบลาภลอย เงินรางวัลพิเศษ คนจะมีโชค ซื้อลอตเตอรี่ใบเดียวก็ยังถูก ด้านความรัก คนโสดจะได้เพื่อนคุยที่แอบชอบมานาน และได้คุยกันแบบที่ไม่คาดฝัน หรือความรักจะมาเป็นแบบรักพี่เสียดายน้อง เพราะรักทุกคน ส่วนคนมีคู่ รักไม่มีเปลี่ยนแปลง แม้จะมีเรื่องหงุดหงิดกันบ้าง ก็เป็นเรื่องไร้สาระ ด้านสุขภาพ ระวังระดับน้ำตาลในเลือดสูง ลดอาหารหวานเค็มแป้งลงบ้าง ควรเสริมดวงด้วยการสมทบทุนเลี้ยงอาหารเด็ก บริจาคเครื่องใช้สำหรับเด็กอ่อน มูลนิธิเกี่ยวกับเด็กอ่อน ทำบุญสร้างระฆัง จิบน้ำบ่อยๆ อย่าให้เสียงแห้ง ควรรักษาเสียงให้ใสกังวาน ดวงของราศีเมถุน ประจำเดือนเมษายน ด้านการงาน จะเด่นในเรื่องการทำงานที่ต้องแก้ไขปัญหา โครงการที่ทำมานานจะประสบความสำเร็จ ถ้ารอผลการสอบจะได้ตามที่ตั้งใจ การทำงานเป็นทีมบรรลุตามเป้าหมาย คนว่างงานจะได้งาน ด้านการเงิน จะได้รับเงินก้อนที่รอคอยมานาน ได้เงินมาแบ่งส่วนหนึ่งเก็บออม และอีกส่วนหนึ่งให้พ่อแม่ การลงทุนบรรลุตามเป้าหมาย โชคลาภได้จากการเดินทาง หน้าห้างสรรพสินค้า หรือที่ที่มีคนรวมตัว ด้านความรัก คนโสดต้องตัดเรื่องอดีตออกไปก่อน เพราะมีคนอยากเข้ามาคุยหลายคน อาจจะเป็นคนในเครื่องแบบ หรือนิสัยตรงไปตรงมา คนมีคู่ คนรักคู่ครองให้กำลังใจระดับสูงสุด มีอะไรอย่าคิดเองเออเอง ลูกหลานในวัยรุ่น ก็เริ่มอยากเข้ากลุ่มเพื่อนหรือมีแฟนคลับ ด้านสุขภาพ ระวังการเจ็บป่วยตั้งแต่ช่วงเอวลงไป เส้นเลือดขอด ควรเสริมดวงด้วยการทำบุญถวายไม้เท้า หรืออุปกรณ์พยุงเดิน พาพ่อแม่ไปกินข้าวนอกบ้าน หรือรวมญาติบ่อยๆตามโอกาสสำคัญ วางรูปถ่ายครอบครัว หรือรูปคู่กับแฟนที่ชั้นโชว์ด้านขวามือ ไม่วางรูปเดี่ยวๆ ยกเว้นรูปวันรับปริญญา ดวงของราศีเมถุน ประจำเดือนพฤษภาคม ด้านการงาน ระวังเรื่องคดีความเก่าๆ หรือปัญหาจากงานเดิมจะถูกรื้อขึ้นมาอีกครั้ง แต่ถ้าตอบโจทย์ได้ก็จะเคลียร์ได้ จะได้ทำงานที่ผู้ใหญ่มอบหมายให้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การสอบแข่งขันจะชนะ ด้านการเงินจะต้องเสียเงินเพื่อซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าทดแทนเครื่องเดิมที่ชำรุดตามระยะเวลาใช้งาน การลงทุนลุ้นใจหายใจคว่ำ โชคลาภมาจากสถานที่ราชการ หน่วยงานทหาร ตำรวจ ด้านความรัก คนโสดจะได้เพื่อนคุยแนวอิสระไม่ชอบการผูกมัด เพื่อนของเพื่อนมาจีบ ให้เพื่อนช่วยสแกนให้อีกทีก่อนนะคะ คนมีคู่ อะไรยอมได้ก็ยอม เรื่องใหญ่ๆส่วนมาก ต้องหาเวลาจับเข่าคุยกัน รู้จักให้อภัยซึ่งกันและกัน ลูกหลานจะอยู่ในช่วงขยันจนน่าชื่นใจ ด้านสุขภาพ แข็งแรงดี แต่หงุดหงิดง่าย ควรหลีกเลี่ยงสถานที่ผู้คนแออัด ควรเสริมดวงด้วยการไหว้ขอพรพระแก้วมรกต พระปางอุ้มญาติ ทำบุญบริจาคให้ห้องสมุด ให้ทุนการศึกษา เลี้ยงขนมเด็กในโอกาสวันเกิด หรือเปิดเพลงเบาๆ ในยามพักผ่อนอยู่บ้าน ใส่เสื้อผ้าเครื่องประดับสีเขียว ดวงของราศีเมถุน ประจำเดือนมิถุนายน ด้านการงาน ในหน้าที่การงานก็ต้องทำ แถมจะต้องเจองานแทรกซ้อน ต้องทำงานแข่งกับเวลา หรือทำงานหามรุ่งหามค่ำ จะได้ทำงานเพื่อสาธารณประโยชน์ได้ความอิ่มใจ จะถูกเรียกสัมภาษณ์ แต่เกิดความลังเล ด้านการเงิน ขาดเหลือก็ยังมีญาติผู้ใหญ่ยังพอช่วยเหลือได้ หรือให้กู้แบบไม่คิดดอกเบี้ย จะตัดสินใจขายทรัพย์สินบางอย่าง ไม่ควรลงทุนใหม่ โชคลาภไม่มี หรือเล่นเบาๆแก้เซ็ง ด้านความรัก คนโสดจะเจอความรักเป็นพิษ จะได้เพื่อนคุยที่มองโลกในด้านลบค่อยๆถอยดีกว่า คนมีคู่ชอบถกเถียงกันด้วยเรื่องเดิมๆไร้สาระ ลูกหลานเรียนหนักมาก ด้านสุขภาพ เหนื่อยสะสมไมเกรน สายตาเริ่มมีปัญหา ผมร่วง ควรเสริมดวงด้วยการร่วมบริจาคให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับช้าง โรงพยาบาลช้าง ซื้ออาหารเลี้ยงช้าง ทำบุญกับวัดที่มีรูปปั้นช้าง หรือมีชื่อเกี่ยวกับช้างเป็นต้น ให้ตั้งหน้าจอมือถือเป็นรูปช้างไทย หรือพระพิฆเนศ ดวงของราศีเมถุน ประจำเดือนกรกฎาคม ด้านการงาน จะเด่นในเรื่องของการถ่ายทอดประสบการณ์ การเป็นที่ปรึกษา หรือเป็นที่พึ่งทางใจให้กับผู้อื่น จะได้เลื่อนขั้นปรับเปลี่ยนงาน หรือได้ทุนต่อในระดับสูงขึ้น ผู้ใหญ่จะอุปถัมภ์ให้ช่วยทำงาน ด้านการเงิน จะได้ค่าตอบแทนจากสายงาน งานบรรยาย งานที่ปรึกษา กว่าจะซื้อของแต่ละชิ้นคิดในเรื่องคุ้มค่าก่อนเสมอ การลงทุนต้องหาข้อมูลเยอะๆก่อนตัดสินใจ โชคลาภจากหน้าวัด หน้าธนาคาร ด้านความรัก คนโสดมีคนเข้ามาคุยด้วย ก็คิดแล้วคิดอีก จนอีกฝ่ายเขาไม่รอแล้วนะ เพื่อนคุยจะมาแนวช่วยเหลือเรื่องงานเรื่องเรียน คนมีคู่มั่นคงต่อกันดี แต่ต่างฝ่ายต่างมีโลกส่วนตัวสูง ไม่ค่อยมีเรื่องกุ๊กกิ๊กหวานแหวว ชอบชวนกันเข้าวัดเสริมบุญ ลูกหลานขยันเรียนน่าชื่นใจ ด้านสุขภาพ ระวังเรื่องไทรอยด์โรคปวดหลัง ปวดกระดูก ควรเสริมดวงด้วยการห่มผ้าพระประธาน ทำบุญกับวัดเก่าแก่ตามสถานที่เกิด หรือถ้ามาอยู่ต่างที่ควรหาโอกาสไปบ่อยๆ จัดห้องพระที่บ้านให้สะอาดเรียบร้อยเสมอ เปลี่ยนน้ำพระเป็นประจำ ขอน้ำมนต์วัดดังมาดื่มหรืออาบบ้าง ดวงของราศีเมถุน ประจำเดือนสิงหาคม ด้านการงาน ระวังการสื่อสารจะผิดพลาด เอกสารหรืองานที่ยื่นเสนอไป จะโดนกลับมาแก้ไขใหม่ เพื่อนร่วมงานที่เคยมีปัญหากันมาก่อน จะแอบแทงข้างหลัง คนรองานจะได้ข่าวดี ด้านการเงิน ระวังการจ่ายล่าช้าทำให้ต้องหมุนเงิน อาจจะต้องขายทรัพย์สิน หรือฝากของเพื่อเอาเงินมาใช้แก้ขัดไปก่อน จะเงินชดเชย ขอผ่อนผันเจ้าหนี้ การลงทุนไม่ดี โชคลาภมาเป็นทุกขลาภ ด้านความรัก คนโสดจะเจอคนคุยที่เพิ่งอกหัก ยิ่งคุยยิ่งเครียด ถ้ารับไหวก็ไปต่อ คนที่เขาชอบเราก็มีนิสัยบางอย่างที่ไม่ค่อยถูกใจนัก ส่วนคนมีคู่ว่าอะไรก็ว่าตามกัน เรื่องที่เคยสร้างปัญหาก็เคลียร์ใจกันได้ ถ้าวางแผนเรื่องการมีลูก อย่ารีรอ ลูกหลานอยู่ในช่วงการแข่งขัน สร้างตัวต้องให้คำแนะนำกัน ด้านสุขภาพ นอนไม่พอ ร่างกายอ่อนเพลีย สายตาอ่อนล้า ปวดศีรษะ ปวดคอ บ่าไหล่ ควรเสริมดวงด้วยการทำบุญถวายอาหารประเภทเส้น เช่น ก๋วยเตี๋ยว ยำวุ้นเส้น บูชาพระปางลีลาศ เบี้ยแก้ ลูกสะกด ดวงของราศีเมถุน ประจำเดือนกันยายน ด้านการงาน งานที่กำลังรอประเมินผลงานจะผ่านโล่ง แม้มีอุปสรรคมาทดสอบเสียก่อน ค้าขายออนไลน์ยังได้ทั้งลูกค้าเก่าและใหม่ มีคนช่วยรีวิวบอกต่อ คนที่กำลังรองานจะได้เรียกสัมภาษณ์ ด้านการเงิน หาได้มาเท่าไหร่ก็ยังไม่พอกับค่าใช้จ่าย งานฝีมือ อาชีพเสริมยังเรียกรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง การลงทุนได้ไม่น้อย แต่ก็ยังไม่พอใจ โชคลาภพอมีได้ลุ้นไม่ว่าจะเป็นการจับสลากหรือเสี่ยงโชค ด้านความรัก คนโสดจะได้คนแนวคิดเดียวกัน อาจจะเป็นรักครั้งแรก อะไรก็หวานชื่นไปหมด ของแบบนี้ต้องใช้เวลา คนมีคู่ ชีวิตคู่เน้นความเรียบง่าย ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจ ลูกหลานเริ่มมีความรัก ด้านสุขภาพยังไม่มีเรื่องต้องกังวล ถ้ารอเรื่องลูกจะได้ลูก แต่ถ้ามีสัตว์เลี้ยงเกิดใหม่ ก็ถือว่าได้บริวาร ควรทำบุญเสริมดวงด้วยการทำบุญกับผู้ป่วยมะเร็ง บริจาคเส้นผม ถักหมวก ปลูกต้นวาสนาหน้าบ้านแก้เคล็ด ดวงของราศีเมถุน ประจำเดือนตุลาคม ด้านการงานจะมีรายได้พิเศษได้เงินทิป ได้โดยเสน่หามีคนเลี้ยงข้าว จะซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้าน ถ้าออกรถใหม่จะเป็นรถนำโชค แต่เดินทางบ่อยมาก การลงทุนได้ตามใจหวัง ด้านความรัก คนโสดจะเจ้าเสน่ห์มาก ใครเห็นก็อยากขอเป็นแฟน จะเจอความรักเหมือนบุพเพสันนิวาส เห็นปุ๊บถูกชะตาเลย คนมีคู่ ระวังว่าจะมีคนแอบรักแอบชอบ หรือไปปิ๊งกันในที่ทำงาน ควรระวังใจตน หรือรักษาระยะห่างกับเพศตรงข้ามให้ดี ลูกหลานจะเริ่มมีสังคมเป็นของตัวเอง ด้านสุขภาพ ระวังการขับถ่าย การติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะ ระบบภายในไม่ปกติ สุภาพบุรุษควรตรวจเช็คต่อมลูกหมาก ควรทำบุญเสริมดวง ด้วยการทำบุญกับองค์กรสตรี หรือผู้หญิงเป็นแม่งาน ดวงของราศีเมถุน ประจำเดือนพฤศจิกายน ด้านการงานให้รีบเคลียร์เก่าให้เสร็จสิ้นเสียก่อน เพราะงานใหม่กำลังจะเข้ามา จะมีการเปลี่ยนระบบหรือวิธีการทำงานให้ทันสมัยยิ่งขึ้น ชนะประมูลหรือการแข่งขันต่างๆจะชนะ ออนไลน์ได้ฐานลูกค้าเพิ่ม ด้านการเงิน การขายทรัพย์สิน อสังหาจะสำเร็จ ได้เงินจากทางไกล การลงทุนทะลุเป้า มีโชคลาภก้อนใหญ่ที่นานๆครั้งจะได้ รายได้จากออนไลน์เข้ามามากอย่างไม่น่าเชื่อ ด้านความรัก คนโสดมีคนต่างแดนถิ่นไกลมาแอบส่อง ลักษณะท่าทางดี ถ้าไม่ชอบสายฝอ ก็ขอเป็นนักเรียนอินเตอร์ก็ได้ ส่วนคนมีคู่ไม่ค่อยมีเรื่องจุกจิกหัวใจเหมือนก่อน ลูกหลานประสบความสำเร็จเรื่องการเรียน ด้านสุขภาพ แข็งแรงสมบูรณ์มีน้ำมีนวล จะเข้าโปรแกรมการลดน้ำหนัก เข้าฟิตเนส ควรเสริมดวงด้วยการทำบุญสนับสนุนการศึกษาพระภิกษุสามเณรหรือถวายอุปกรณ์การศึกษา ควรแขวนพระที่มีธาตุหนัก เช่น พระเนื้อโลหะ ดวงของราศีเมถุน ประจำเดือนธันวาคม เดือนสุดท้ายของปี ด้านการงานจะได้ใช้ความรู้รอบตัวในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ระหว่างเรื่องการชิงดีชิงเด่นในที่ทำงาน หรือคนนินทาว่าร้ายด้วยวิธีต่างๆ แต่ไม่ควรตอบโต้ คนสมัครงานไว้จะได้งานทางไกล ด้านการเงิน ถ้ามีคดีความจะได้รับความเป็นธรรม ควรจัดระเบียบในเรื่องของการเงินให้มาก ระวังจะหลงลืมของสำคัญ ของตกหล่นตามซอกหลืบ การลงทุนต่ำกว่าเป้าหมาย โชคลาภอย่าเพิ่งทุ่มเลย ด้านความรัก คนโสดอย่าตั้งกำแพงสูงนักเลย คนที่เขาแอบชื่นชมจะฝ่อเสียก่อน ถ้าอยากเอาชนะใจใคร ต้องขยันแอคทีฟให้เขาเห็น คนมีคู่ไม่ควรเข้มงวดกันมากไป ก็มีความสุขดี จะวางแผนในเรื่องการซื้อขายอสังหาร่วมกัน ลูกหลานดูอ่อนล้าต้องคอยให้กำลังใจกัน ด้านสุขภาพ หลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่คนแออัด เพราะจะป่วยติดเชื้อโรคได้ง่าย ควรเสริมดวง ด้วยการทำบุญบูชาด้วยดอกไม้ ถวายหรือบริจาคผลไม้ชื่อมงคล ปลูกต้นกุหลาบ มะลิ เสริมเรื่องความรัก ความเมตตา จัดการกับห้องครัวให้สะอาด เคลียร์ทำความสะอาดขวดเปล่าเอาไปบริจาค จบแล้วนะคะสำหรับคำทำนายของราศีเมถุนประจำปี 2567 ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องมาดามเคด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ